สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่หาวมาที่งานเปิดตัว Olympus Pen ซึ่งอยู่ที่ ใช้สถานที่ที่ V Hotel ที่ ราชเทวีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัว 3 รุ่นเลยนะในประเทศไทยก็คือ EPT นะครับ EPL3 แล้วก็ตัว EPM1 นะนอกจากนั้นนะครับก็ยังมี คนที่ออกแบบ e-system ของ Olympus เนี่ยก็จะมาพูดคุยด้วยนะครับแล้วก็คนที่ออกแบบ Pen ก็จะมาพูดคุยด้วยอีกก็โอเคเขาโทรมาพี่หาวก็โอเคมาซะหน่อยเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็พี่หาวก็เลยรายงานผ่านทาง iPhone นะครับแล้วก็อัพขึ้นให้เป็นช่วงๆนะครับเดี๋ยวคอยติดตามว่าต่อไปจะมีอะไร
รุ่นแรก Olympus EP3 ครับเดี๋ยวจะมีให้ถ่ายรูปอีกนะครับ เชิญชมนี้เลยครับ EPL1
ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 29,990 ค่ะ นะคะ ตัวถัดมาเนี่ยที่เรานำเข้ามาก็คือ EPL3 EPL3 เนี่ยเราจะนำเข้ามาทั้ง 2 แพ็กเกจนะคะ คือแพ็กเกจ 1442 และแพ็กเกจ 40 twin lens นะคะ ก็คือมี 1442 กับ 40 150 นะคะ ตัว 1442 เนี่ยนะคะ ราคาเราจะอยู่ที่ 21,990 นะคะ และส่วนตัว twin lens เนี่ยเราจะอยู่ที่ 27,990 ค่ะ นะคะ ตัวสุดท้ายแพ็กเกจสุดท้ายที่เราเข้ามาเนี่ยก็คือตัวมินิ PM1 ซึ่งเราสำหรับเป็นตัวสำหรับคนเริ่มต้นจาก Compact แล้วมาเปลี่ยนเป็นตัวChangeable Lens เนี่ยนะคะ จะมีตัว 1442 ที่ราคาอยู่ที่ 18,990 ค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับพี่หาวมายืนอยู่ข้างๆตัว Olympus E-P3 นะครับซึ่ง บอกตามตรงนะครับว่าตอนนี้เนี่ย หัวใจที่อยู่ตรงนี้ของพี่หาวเนี่ยมันย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่ามัน สวยจริงๆนะครับแล้วก็มันแก้ปัญหาสิ่งที่พี่หาวไม่อยากได้ Olympus รุ่น 1 รุ่น 2 ไอ Pen รุ่น 1 รุ่น 2 นะครับเพราะว่าโฟกัสมันช้าแต่ตอนนี้มันเร็วมากแล้วนะครับมันเร็วมากมันแก้ปัญหาตรงนั้นแล้วก็มี touch screen มีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายรวมทั้งตัว processor ที่ปรับมาค่อนข้างดีนะครับทีนี้ สิ่งที่พี่หาวอยากจะคุยถึงอีกอันหนึ่งก็คือไอตัวเลนส์12 กับตัว 45 ซึ่งมาเห็นตัวจริงก็ ไม่เหมือนในเว็บอีกนะครับเพราะว่าความรู้สึกที่เห็นเนี่ยมัน เนี้ยบมากๆเลยนะครับมันเนี้ยบมากๆแล้วก็มันดูคลาสสิก work สุดๆนะครับ ในมือพี่หาวตอนนี้นะครับเป็น Olympus E-PL3 ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันจะออกแบบมาดีแล้วก็สวยกว่าตัว EPL 2 อะไรที่เราเคยเห็นนะครับ อันนี้ดีไซน์ดีกว่าเยอะ แล้วตัวจอเนี่ยก็สามารถที่จะดึงออกมาได้ด้วยนะเนี่ยดึงออกมาได้ดึงพับออกมาได้ ซึ่งหาดูแล้ว ก็สวยดีนะครับ แล้วก็มีหลายสีให้เลือกด้วย แล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากสำหรับคนที่ยังไม่ต้องการไปใช้ไอตัว EP3 ตัวนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับ เพราะระบบต่างๆอะไรมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันที่หาว่าเขาก็ทำมาค่อนข้างปึกเลยนะครับ วัสดุโครงสร้างเลย ดีจริงๆเลย ส่วนตัวนี้นะครับ เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยนะ แต่มันก็เป็นฟังก์ชันคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เป็นสำหรับแบบสาวๆ น่าจะชอบนะครับ สุภาพสตรีเป็น PM1 เนาะ แล้วก็ มาพร้อมจริงๆ มันไม่ได้มาพร้อมกับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นเลนส์45ขายแยกนะครับ แต่ว่าพอมันใส่กับอันนี้แล้วมันก็ดูคลาสสิก แล้วก็ดูน่าใช้นะ ตัวนี้พี่หาวก็เล็งไว้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องอย่าเพิ่งกระตกกระตากไปบอกแม่กิ๊กนะ เดี๋ยวคอย ทีละนิดทีละนิดนะ เดี๋ยวค่อยๆเฉลยแม่กิ๊กทีละนิดให้เขาตกใจทีหลังเบาๆ ตัวนี้นะครับเป็นพี่ใหญ่ตัว EP3 นะครับ ซึ่ง หน้าตามันจะคล้ายๆกับตัว EP1 EP2 นะครับ ซึ่งออกแนวคลาสสิกนะ แต่ว่าก็มันก็ work ดีนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยพี่หาวคิดว่ามันน่าใช้นะครับ พยายามจะซื้อหลายทีแล้ว แต่ว่ายังติดเรื่องระบบโฟกัส ซึ่งมันช้าไปนิดนึง แต่ว่ารุ่นนี้เท่าที่ได้ลองดูเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนั้นละนะครับ เร็วมากๆ เห็นเลนส์นี้ไหมหล่อมากเลยนะ ตัวนี้จะเป็นตัว 12 มม นะครับ ออกแบบได้ค่อนข้างดี แล้วก็ตัววงแหวนโฟกัสนี่นุ่มเลยนะ น่าใช้มากๆนะ ยังไงก็ ลองดูแล้วกัน อย่าไปใกล้ๆ อย่างที่พี่หาวบอกพยายามหักบัตรเครดิตก่อนที่จะเดินเข้าไปใกล้ๆมันนะครับผู้นะครับพี่หาวก็ได้ฟังทางผู้บริหารของ เจฟเซนนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย Oympus ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ อธิบายเกี่ยวกับตัวกล้องทั้ง 3 รุ่นที่ออกมาในตลาดนะก็คือตัว EP3 EPL3 แล้วก็ตัว PM1 ซึ่ง เท่าที่ฟังนะมันก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็มันแบ่งตลาดกันชัดเจน โดยเฉพาะตัว PM1 ซึ่งออกมาแบบ support แบบสุภาพสตรีโดยเฉพาะนะครับ มีหลากหลายสีมีอะไร แต่ว่ามันก็จะใช้ระบบเดียวกันเป็น mirrorless เหมือนกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลนส์ได้ ไอตัว EP3 ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่ก็จะเน้นตลาดแบบระดับบนเลยนะครับ ก็คือมันจะราคาประมาณ 20,000 ปลายๆนะครับ แล้วก็ เน้นความคลาสสิกในการ จับถือออกแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ว่ากันไป ส่วน EPL 3 ก็จะเป็นอยู่ในช่วงกลางๆนะครับ เป็น mid range ซึ่งฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันมี PM1 นะครับที่จะเป็นแบบคล้ายๆกับเมนูเนี่ยจะมา support แบบว่าการใช้งานให้ง่ายหลากหลายอย่างที่พี่หาวบอกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่งพอกล้องพร้อมแล้วอะไรพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่หาวติดต่อทางนี้ไปละเดี๋ยวจะเอากล้องทั้ง 3 ตัวเนี่ยไป test ให้ดูว่าเวลาใช้งานจริง ๆ มันเป็นยังไงในสไตล์แบบ 2how ที่พวกเรา พยายาม request ให้พี่หาวออกไปเดินตลอดเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะลองทำดูนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสต่อไปพี่หาวก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม รายงานการแถลงข่าวที่พี่หาวมาในวันนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรที่พี่หาวจะทำแบบนี้เรื่อยๆเพราะว่ามันน่าจะ สนุกแล้วก็ได้อะไรแบบรวดเร็วนะครับหลายๆคนน่าจะชอบโอเคครับวันนี้สวัสดีครับไปก่อนนะ